การปรับปรุงข้อมูลผู้ค้ากับภาครัฐ กรณีผู้ประกอบการที่มีการต่ออายุหนังสือรับรอง SME และ MiT หนึ่ง กรณีหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ SME สำหรับผู้ประกอบการ SME ที่ใบรับรองหมดอายุในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ต่ออายุเรียบร้อยแล้ว ให้ดำเนินการดังนี้ ในหน้าเว็บไซต์ e-GP กดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เลือกเมนูปรับปรุงข้อมูลผู้ค้ากับภาครัฐ จากนั้นกดปุ่มไปขั้นตอนที่สอง ในหัวข้อข้อมูล SME หากใบรับรองฉบับเดิมหมดอายุ จะปรากฏตัวอักษรสีแดง ให้คลิกปรับปรุงข้อมูล SME ระบบจะดึงหนังสือรับรอง SME ฉบับใหม่โดยอัตโนมัติ ให้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง จากนั้นกดบันทึกให้เรียบร้อย สอง สำหรับกรณีใบรับรองสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย หรือ MiT สำหรับผู้ประกอบการที่มีใบรับรอง MiT หมดอายุระหว่างปี และได้ต่ออายุเรียบร้อยแล้ว ให้ดำเนินการดังนี้ ในหน้าเว็บไซต์ e-GP กดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เลือกเมนูปรับปรุงข้อมูลผู้ค้ากับภาครัฐ จากนั้นกดปุ่มไปขั้นตอนที่สอง ในหัวข้อหนังสือรับรองสินค้า Made in Thailand หากใบรับรอง MiT ฉบับเดิมขึ้นตัวอักษรสีแดง หมายถึงใบหมดอายุ ให้กดรูปถังขยะเพื่อลบใบรับรองฉบับเดิม และกดตกลงเพื่อยืนยันลบข้อมูล จากนั้นพิมพ์เลขใบรับรอง MiT ที่ต่ออายุแล้วเข้าไปใหม่อีกครั้ง แล้วกดเครื่องหมายบวกสีเขียว ระบบจะทำการดึงข้อมูลใบรับรอง MiT ฉบับใหม่โดยอัตโนมัติ ให้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง จากนั้นกดบันทึกให้เรียบร้อย